ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ รอบนี้นะคะจะเป็นโปร Mid Month Sale ซึ่งโปร Mid Month Sale เนี่ยต้องบอกว่าปกติแล้วนะคะ เราจะไม่ลดเยอะขนาดนี้ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราเอาหลายๆโปรมารวมๆกันนะคะ ตั้งแต่โปรของเดือนที่แล้ว แล้วก็โปรของเดือนที่ถัดมา แล้วก็โปรของเดือนนี้ด้วยนะคะ เราจะเอามารวมกันเพราะว่า Mid Month Sale เนี่ยเราเป็นแบบเหมือน Mid Year Sale ด้วยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มทุกคนต้องดูกันให้ดีนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีทั้งหมดเนี่ย3โปร 3 โปรเหมือนเดิมนะคะ โปรแรกเลยยืนพื้นทั้งเดือนนะคะ ก็คือทุกๆออเดอร์นะคะ เราจะส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะ ไม่ว่าออเดอร์นั้นจะเล็กหรือใหญ่เราส่งฟรีทั้งหมด โปรนี้นะคะ ราคา 350 ไปจนถึง 900 บาทเลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโปรที่ทุกคนเนี่ยรอคอยมากๆเลย แล้วก็เรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราทำได้นิดเดียว แต่ครั้งนี้เราก็จะให้แบบจุกๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าแต่ละแบบเนี่ยมีจำนวนจำกัดเหมือนกันนะคะ เราไปดูกันที่เซตแรกเลยนะคะ เซต 350 บาท ลดจากราคาเต็มเนี่ย 700-800 เลยนะคะ เราไปดูกันว่า 350 บาทมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ แรกนะคะ เป็นสี Peridot เนาะ เป็นสีม่วง Peridot นะคะ คู่นี้ 350 บาทเท่านั้นค่ะ เรือนเนี่ยจะเป็นสีทอง นี่ตัวเรือนเป็นสีทองนะคะ ส่วนข้างในเนี่ยจะเป็นเม็ดสีแดงๆนะคะ ถ้าสะท้อนสีเงิน เห็นไหม ไม่เหมือนกัน นี่สีเงินเนาะ ทรง pear นะคะ pear shape นะคะ แต่ว่าตรง pear shape เนี่ยเขาก็จะมี ขอบนะคะ เป็นมุมเป็นขอบนะคะ แบบนี้ข้าวหลามตัด นี่นะคะ เป็นลายข้างๆนะคะ แบบนี้ ต่อมานะคะ เซตต่อไปคือเซตราคา 450 บาทนะเป็นห่วงเล็กๆ นี่ ต่อไปคือเป็นเพชรแบบโดมนะคะ แบบนี้ มันก็จะนูนๆนะคะ ตรงนี้ นูนๆเนาะ นี่เป็นทรงไข่นะคะ นี่คือข้างๆ แบบนี้ เม็ดนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะคะ แบบนี้ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะกับราคา 450 บาท ต่อมานะคะก็จะเป็นอยู่ในราคา 500 บาทค่ะ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เป็นเพชร2แถวนะคะ ข้างๆเป็นแบบนี้ นี่ เป็นเพชร2แถวนะ ห่วงนะคะ นี่ ห่วงนะ เพชร2แถวเหมือนกันนะคะ ข้างหลังก็จะมีลายแบบนี้ นะคะ เป็นห่วง จะเป็นเพชรเพชรติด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 กันเห็นไหม นี่แบบนี้นะ ต่อไปนะคะเรามาดูราคา 600 บาทกันบ้างว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ นี่ อันนี้นะคะเป็น ต้มหูนะคะที่เป็นเพชรนิลเนาะสีดำนะคะ ตัวเรือนเป็นเงินนะคะ น้องซาลาเปา ทุกๆคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะใน Instagram ต่อมานะคะเป็นเซตราคา 650 บาทนะคะ มีเพียงคู่เดียวเท่านั้น ราคาหลักร้อยอีกอันนึงเหมือนกันนะคะที่ซึ่งเป็นโปรพิเศษ ซึ่งต้องบอกว่าโปรนี้เราจัดแล้วเมื่อ 6.6 นะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ซื้อไม่ทัน เราก็เลยเอาน้องเขากลับมาค่ะ ซึ่งเป็นน้อง 3 คนนะคะ นี่น้อง 3 คนนี้เลยนะคะ เหมือนที่บอกเลยว่าราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 1,590 บาทถึง 1,990 แต่เราจะขายเพียงแค่ราคาเดียวเท่านั้นค่ะ คือ 999 บาท มีน้องอะไรบ้างนะคะ น้องด้านบนของเรานะคะ เป็นน้องทรินเลียนค่ะ น้องทรินเลียนเนี่ยเป็นเงินแท้นะคะ ทั้ง 3 เรือนนี้ทั้ง 3 คู่นี้นะคะ เป็นเงินแท้ทั้งหมดเลยนะคะ น้องทินเลียนข้างบนนะคะ น้องแพรเชฟนะคะ แล้วก็น้องฮาร์ดนะคะสำหรับใครที่ถามอยู่แล้วซื้อไม่ทันเมื่อ 6.6 นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นี่เลยค่ะ Mid Month Sale นะคะ ให้ดูอีกหนึ่งรอบ น้องๆนะคะ น้องทรินเลียนนะคะ น้องแพรเชฟนะคะ แล้วก็น้องหัวใจค่ะฮาร์ดเชฟนะคะ 3 อันนี้นะคะ 999 บาทเท่านั้นนะคะ รีบซื้อกันเข้ามานะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยสินค้าหมดไม่รู้นะคะสำหรับเซตนี้นะคะเป็นเซต best seller ของเราเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ถามมาว่า best seller ของเราเนี่ย เป็นเพชรเม็ดเดี่ยวแตกต่างกันยังไงนะคะ วันนี้เรามาโชว์ให้ดูเนาะเรามีขนาดตั้งแต่ 2 มิลนะคะ ไปจนถึง 7 มิลเลย แล้วเราก็จะแบ่งเป็น 6 เตย 4 เตยนะคะ แล้วแต่จะเลือกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็จะมี 2 มิล 3 มิล 4 มิล 5 มิล 6 มิล แล้วก็ 7 มิลนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ปกติเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 350 ไปจนถึง 700-800 นะคะ แล้วแต่ว่าคุณเลือกไซส์ไหนเนาะ แล้วก็แต่ละโปรเนี่ยแต่ละคู่เนี่ยก็คือปกติเราไม่ได้ส่งฟรีนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีส่งฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบๆตักกันเข้าไว้นะคะ หลายคนมีหลายหูก็ใส่หลายหูเหมือนตักเนี่ยตักก็มีหลายหูเหมือนกัน จะใส่หูบนหูล่างได้หมดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากโปร Mid Month Sale ไว้ด้วยนะคะ มีแค่ 3 วันเท่านั้น 15 16 17 นะคะ สำหรับรูปเนี่ยสามารถขอดูเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วเจอกันโปรหน้านะคะ รีบๆตักเข้าร้านระวังไม่ทันนะ